สวัสดีครับ Sam Modify นะครับ วันนี้ผมจะพามาตรวจซ่อมนะครับ เครื่องปั่นน้ำแข็งนะครับ ของน้องข้างบ้านนะครับ บอกมันไม่ทำงานนะครับ เปิดไม่ติด เปิดไม่หมุน เดี๋ยววันนี้มาตรวจเช็คกันดูนะครับ พอดีเครื่องนี้เราทิ้งไว้นานนะครับ น่าจะมีมดเข้าข้างในนะครับ ตามที่สันนิษฐาน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตรวจเช็คยังไงนะครับ นี่นะครับผมก็ใช้มิเตอร์นะครับ ปรับไปที่ย่านเสียงนะครับ เป็นวัดไดโอดนะครับ ตรงนี้มันจะมีเสียงนะครับ เวลามันแตะกัน ถ้าวงจรต่อถึงกันนะครับ มิเตอร์จะมีเสียงนะครับ เรามาเช็คที่ปลั๊กเลยครับ ง่ายๆ ขาดหรือไม่ขาดรู้เลยนะครับ แตะเข้าไปทั้งสองขั้วอย่างนี้ครับ แล้วก็ลองเปิดดูครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ เหมือนมอเตอร์จะไม่เสียหรืออะไรยังไงนะครับ เนี่ยเปิด มันจะขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต่อกันนะครับ ต่อกันไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย เหมือนมีแบบค่าความต้านทานสูงนะครับ น่าสงสัยที่สวิตช์นะครับ เพราะว่าเริ่มมีมดแล้วครับ เดินแล้วครับเนี่ย มดน่าจะอยู่ในสวิตช์นะครับ เดี๋ยวมาแกะออกดูกันนะครับ ก็เปิดข้างล่างมันออกนะครับ ถอดฐานเขาออกก่อนนะครับ มาดูข้างในว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้น้องก็ทิ้งไว้นานนะครับ พอดีเขาจะขายน้ำแข็งไสช่วงหน้าร้อนนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ มาดูกันว่ามันจะถอดออกได้ไหม เขาทำมาแบบไหนนะครับ ไม่เคยรื้อเหมือนกัน อ๋อ มีรูอยู่นะครับ มีรูนะครับ มีคาปาด้วย แล้วก็มีซากมดเยอะเลยครับผม เดี๋ยวมาดูก่อน ถอดยาก ถอดยาก คาปา 10 ไมโครฟารัดนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่า มาดูที่สวิตช์กันก่อนนะครับ ถอดยากซะด้วยนะครับ ทำมาพอดีเหลือเกิน ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อย สวิตช์ของเรา ครับ มีมดด้วย ซากมดเต็มเลยครับ นี่นะครับ ผมสันนิษฐานว่ามดน่าจะอยู่ข้างในสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ต้องมีทางเข้านะครับ มดต้องเข้าได้นะครับ เดี๋ยวแกะดูในสวิตช์เลยครับผม น่าสงสัยที่สุดนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนครับ อย่าเพิ่งไปคิดว่าคาปาเขาจะเสียนะครับ แกะสวิตช์ออกมาดูก่อนเลย อ๋อ แล้วก็เป็นตามที่คาดไว้ครับ มดเต็มเลย นะครับ ดูกันชัดๆเลยครับ เห็นกันนะครับ มดเต็มเลยข้างใน มีแต่ซากน้องมดเลย กระจายครับ กระจาย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่แคะทำความสะอาด เป่าทำความสะอาดนะครับ เรามาลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ มีรูเล็กๆนะครับ ก็เข้าได้นะครับ ทำความสะอาดออกนะครับผม แค่นี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ หน้าสัมผัสไม่เสียนะครับ คอนแทค ก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ ใส่ได้ ใส่ได้ อย่างนี้นะครับ ฝั่งบนกับฝั่งล่าง นี่นะครับ ใส่ให้ตรงรูเดิมนะครับ สปริง เรียบร้อยครับ <coughs> มาลองเช็คดูนะครับว่า จะมีเสียงหรือเปล่านะครับ เช็คดูเบื้องต้นก่อนนะครับ นะครับปลั๊กสองข้าง เปิดดูครับ มีมานะครับ แต่ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาลอง เช็คดูฝั่งนี้ เช็คดูสายนะครับ ว่าสวิตช์ใช้งานได้หรือเปล่า เช็คทีละตัวนะครับ ทีละข้าง เพราะว่าไปผ่านมอเตอร์ไปผ่านขดลวดนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ สวิตช์ใช้ได้ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอง เสียบไฟกันดูเลย ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ไปให้ครบเลย ประกอบทีเดียวเลยนะครับ ใส่ฝาครอบกันน้ำนะครับ ติดตั้งไปเลย ทดสอบเลยครับ เสียบปลั๊กดูเลย ยังไม่ต้องประกอบครบนะครับ ครับ ลองเปิดดูครับผม ใช้งานได้ครับ เรียบร้อย ปัญหามีแค่มดเข้าอย่างเดียวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องทำงานนะครับ ไฟติดสว่างนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย วิธีตรวจซ่อมง่ายๆนะครับ ใช้แค่ มัลติมิเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ส่งน้องนะครับ ให้น้องเขาไปล้างใช้งานนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Sam Modify สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ